ตอนที่ดวงตะวันจะลาฟ้ากลายเป็นยามค่ำคืน ความเศร้าทุกข์ที่ต้องกำกลืนของในวันนี้จงทิ้งไป ต่อจากนี้นะบางทีอาจพบเรื่องดีพรุ่งนี้นั่นไง
ต้องมี N5 ให้เต้นบ่อยๆละงี้ สาธุ ขอให้ได้มี N5 บ่อยๆนะคะ จริงๆเราซ้อมเยอะมาก ซ้อมแบบเก็บลายจนหนูเครียด จนหนูนอนไม่หลับกลัวแบบกลัวทุกอย่างออกมาไม่ดี ขอให้มี stage วันเกิดเข้าฟ่าง หนูคุยกับโยเกิร์ตเรียบร้อยแล้ว อยากให้มี เพราะว่าหนูกับโยเกิร์ตเกิดใกล้ๆกัน อีกตั้งนานอะเอาจริงๆ หนูเกิดเดือนพฤศจิกอะ <laughs> อันนี้เพิ่งเดือน 3เข้าเดือน 3 ใช่ไหมใช่ ตลกมากเลยพอแสดง N5 เสร็จใช่ไหมคะ หนูก็แบบว่าพูดในห้องแต่งหน้าแบบ Hi N5 เสร็จแล้วว่างแล้วสิเนี่ย ต้องทำอะไรต่อดีนะ แล้วน้องก็พูดมาว่าคอนเสิร์ต GE ไงพี่ นี่ก็แบบ โอ้ลืมไปเลย แต่ก็จะเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตแล้วค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจริงๆ หนูก็ไม่ได้ขึ้นเยอะหลายเพลงขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าน่าจะออกมาแบบสนุกแน่นอน ใครยังไม่ซื้อบัตรไปซื้อได้นะ บัตรแบบถูกมากนี่ใช่ไหมเฮ้ยหมายถึงว่าไม่ได้ถูกมากแต่หมายถึงว่ามีราคาที่จับต้องได้อยู่ อยากเห็นฟางเต้นเพลง CGM เหมือนกันนะอุ้ยหนูชอบเพลง CGM นะหลายเพลงเลยฟางจัด setlist คอนจีไหมไม่ได้จัดค่ะเป็นฮูปกับพี่ลูกเกดค่ะ เย้รอดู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  ฟางจิกกี้มีลุ้นสินะคือเอาจริงป้า stage วันเกิดอีฟอะหนูไม่คิดว่าอีฟจะเต้นมิวจิกกี้นะแบบว่าดูเป็นแบบ choice สุดท้ายของอีฟที่จะเลือกแต่ว่าก็ไม่ก็ถ้าไม่เต้นตอนนี้คุณจะไม่มีโอกาสแล้วหนูก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบแปลกเขาเรียกอะไรแปลกตานะอีฟเต้นมิวสิกี้อะแต่ไม่ได้ดูเลยอะไม่ได้ไปดูไปดูย้อนหลังก่อนแต่ชุดน่ารักมากน้องมิชาเก่งไหมเก่งมากน้องคือ น้องเป็นคนที่แบบตั้งใจมากเลยค่ะแล้วก็ทำออกมาแบบว่าทำการบ้านมาดีด้วยจริงๆน้องเคยเต้น N5 มาก่อนแล้วก็เลยไม่ได้ห่วงมากขนาดนั้นเป็นห่วงซินดี้ตอนแรกอะซินดี้ต่อท่าแบบหนูเข้าใจว่าคือตอนแรกเราล็อกตัวซินดี้ไว้ไงแล้วอยู่ๆก็แบบว่ามันมี BT โผล่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยต้องไปช่วย BT ก่อนแล้วก็กลายเป็นว่าตอนแรกกลัวว่าจะหนักมากตอนแรกบอกน้องว่าถ้าไม่ไหวอะบอกพี่ได้นะจะได้แบบว่าคือมันเคยมีกรณีที่แบบว่าน้องเขาเต้นไม่ได้แบบสมัยก่อนเลยอะตรงไฟฟ้าแบบน้องเต้นไม่ได้เต้นไม่พร้อมก็เลยแบบไม่ได้ให้ขึ้นทั้งก้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องก็สู้สุดชีวิตเลยแบบว่าซ้อมจนวันสุดท้ายเที่ยงคืนอะไรเงี้ยจนแบบส่งคลิปให้หนูดูแบบโอเคผ่านอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วไงซื้อป้าน้องมิชาโอ้โหทุกคนหนูซื้อมิชาตั้งนานแล้วแต่ BT จะแย่งหนูไปนะเนี่ยทุกคนไปบอกเร็วไอ้มิชาไปอยู่ N5 ถามมิชาไปว่ามิชาชอบ BT หรือ N5 มากกว่าเพราะน้องไปขึ้นมาทั้งสองจริงๆจริงๆก็อยากให้น้องขึ้นทั้งสองอยู่แล้วเพราะว่าอยากให้ลองทั้งสองทีมจะได้รู้ว่าตัวเองแบบว่าเพราะเหมือนตอนแรกที่สอบแบบแรกๆเลยอะเหมือนน้องยังหาตัวเองไม่เจอแบบว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปแนวเท่หรือว่าจริงๆ BT ก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นหมายถึงแบบเป็นแนวนั้นหรือว่าจะมา N5 อะไรเงี้ยตอนนี้น้องได้ขึ้นทั้งสองแล้วก็ถามว่าชอบ stage ไหนมากกว่ากันน้องก็ไม่ตอบนะ บอกว่าชอบทั้งสองอันเลยชอบทั้งสองอันเลยก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรพี่เข้าใจได้พี่เข้าใจได้บอกว่าสนุกคนละแบบน้องบอกสนุกคนละแบบมิชาชอบโยเกิร์ตกับพี่ป๊อปนี่เราต้องเอาโยเกิร์ตกับพี่ป๊อปไปดึงน้องเข้ามาใช่ไหม <laughs> น้องอยู่เป็นใช่เป็นคำตอบที่แบบอยู่เป็นรุ่น5มีเล็งใครไว้ไหมรุ่น5เหรอคะยังไม่ได้เล็งเลยค่ะตอนนี้เล็งแค่ รองกัปตันอยู่ก็ยังเล็งอยู่ตอนนี้ก็ยังแบบจับตาดูอยู่ทั้งหนูและพี่เอิร์เลยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าหนักใจอยู่นะ <laughs> น้องพาวจิว M0 ก็ดีนะ น้องสองคนนี้ก็สอบมาเหมือนกันค่ะวันสอบก็ทำได้ดีเลยหนูก็เลยเลือกให้ขึ้นเลยเก่งมาก N5 ป้าเกตกับมารินจะหยุดหยิกหลังกันกี่โมงไม่มีทางอะหลังเวทีก็หยิกหลังกันเป็นเรื่องปกติตลกอะคือ N5 แบบหนูรู้สึกว่าหนู enjoy กับ stage N5 มากเลยนะมันตลกอะขอให้ฟังได้ผู้ช่วยไวๆนะเฮ้ยขอบคุณนะคะ ฝากโรโชว์ด้วยค่ะเฮ้ยคืออยากออกโรโชว์แล้วพูดงี้เพราะว่าโรโชว์หนูมีแต่คนแบบดีๆเฮ้ยไม่หมายถึงว่ามีแต่คนแบบมีแต่เพื่อนสนิทนี่เราเจอที่โรโชว์ค่ะแต่อีกนานอยากได้เพลงอะไรหรือเปล่าอะไรนะคะมีข่าวลือฮูปขอฝอตบแย่งพีคไหมมีเกรซร่วมวงเฮ้ยนี่ไม่เคยไปแย่งใครอะไรจากใครนะทุกคนเฮ้ยอันนี้แบบข่าวลือที่ไม่ถูกต้องนะคะคือหนูก็เห็นมาผ่านๆนะที่ไปแบบว่าพีคฮูปใช่ไหมพีคฮูปเอ๊ะหรือฮูพีคพีคฮูปอย่างงี้หนูก็ไม่ได้อะไรคือหนูไม่ได้ <laughs> แย่งนะพีคเป็นเลขาหนูนะคะทุกคนไม่เขาก็เป็นคนสวยไงคนสวยไงเคยแบบว่าเคยคุยกับพีคแบบเอ้ยนี่แกรู้ป่ะว่ามันมีคน ship เราสองคนด้วยนะแบบบอกจริงปะเนี่ยพี่หนูไม่รู้เลยใครอะอย่างเงี้ย <laughs> บอกเฮ้ยจริงๆนะฉันเคยเห็นนะ <laughs> แล้วน้องเกดเป็นอะไรครับคือน้องเกดเป็นภรรยาหนูเองค่ะหนูไม่ได้แต่งตั้งแต่ว่าน้องเกดแต่งตั้งตัวเองงงไหมงงหนูก็งงฟังฝึกงานไหมหนูไม่ได้ฝึกค่ะตอนนี้ฝึกงานเป็นกัปตันทีมฝึกงานกับพี่ป๊อปไหมเผื่อได้เป็นมือขวาท่านรองชิมีขั้นรองของรองชิให้นินด้วยเหรอคะแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ เลขาชี้ให้นินใช่ไหม มันมีชี้ให้นินคือพี่เชอร์รองชี้ให้นินคือพี่ป๊อปแล้วรองลงมาเรียกอะไร เลขาชี้ให้นินเนาะเด็กฝึกงานชี้ให้นิน ไม่น่ามีนะตำแหน่งนั้น พอรองขึ้นเป็นหัวเราก็เป็นรอง เฮ้ย เอางั้นเลยดิ ไม่ เราต้องไปได้ไกล เราต้องไปเป็นประธานบริษัทดิทุกคน เดี๋ยวหาว่าที่ฉันจะยึดบริษัทอีกบ้าหรือเปล่าแต่หนูจะไปเปิดบริษัทตัวเองค่ะ กิจการทำอะไรยังไม่รู้ แต่ว่าเป็นประธานก่อน ตอนนี้มีเลขาหนึ่งคน แล้วก็มีภรรยาอีกหนึ่งคน เดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง เนี่ยให้ทายว่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้ คือใครเห็นก็จะบอกว่า เฮ้ย มีแต่คนไม่เชื่อว่าหนูเรียนจบแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่า วันนี้หนูแบบเลื่อน IG แล้วหนูก็ไปเจอว่ามอกรุงเทพของหนูเนี่ย สร้างหอพักนักศึกษาที่ดูดีมาก แล้วอยู่ในมอด้วยที่แปลว่าแบบมีรถรับส่งถึงตึกคณะเลยคำถามนะครับคำถามครับ สิ่งดีๆที่มันมักจะมาตอนที่เราแบบเรียนจบแล้วเสมอสินะ ก็เข้าใจได้ก็เข้าใจได้ เห็นแล้วล่ะ เห็นตั้งแต่เทอมที่แล้วที่หนูแบบไปสอบ แล้วก็จะมีตึกตึกหนึ่งที่แบบกำลังสร้างและดูดีมากสวยมากแต่ตอนนั้นยังไม่รู้เป็นอะไร เรียนใหม่ ไม่เป็นไรเรียนใหม่เนี่ยขอเก็บไว้เป็นแบบ option สุดท้ายละกัน เฮ้ยแต่ว่าก็เข้าใจได้เรามันทุกอย่างมันก็ต้องมีการพัฒนาตึกใหม่ก็มีไปเหอะแต่เรียนใหม่เนี่ยไม่เอาดีกว่าเนาะคือมันก็เข็ดแล้วอะไรเงี้ยไม่คือไม่ได้เข็ดที่แบบว่าไปเรียนที่นู่นนะแค่รู้สึกว่าแบบเหนื่อยเดินทางมากเลยตลอด3 ปีครึ่งที่เรียนมาคือรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยเดินทางเฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆตั้งแต่ไปมอมาเนี่ยไม่เคยมีใครทักเลยนะว่าแบบเฮ้ยนี่มันเขาฟ้า BNK ไม่มีใครรู้จักนะจริงๆไม่เคยเจอเลยที่เดินเข้ามาทักเลยแบบรู้จักไม่มีแบบศูนย์คนอะหรือเขาอาจจะรู้จักแต่ไม่ได้ทักอันนี้ไม่รู้แต่แบบน่าจะจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.